โอ้สาวน้อม นวลน้องช่างงามอีหลี ตั้งแต่มาพบเจ้านี้ สุดที่ดีใจเหลือหลาย
แปด
คง
อ๋ออ่ะเนาะลืมสบายดีท่านผู้ชม
สบายดี
สบายดีเนาะพบกับ Baotiengkham นากายเช่นเคยเนาะมื้อนี้ Baotiengkham มาหาน้องคูณแล้วก็น้องหนอมเนาะเพื่ออ่าเฮ็ดคลิปถามตอบเนาะตามที่ท่านผู้ชมมันอยากรู้หั้นนะว่าอ่าการใช้การใช้ชีวิตของพวกเพิ่นความคิดฮอดคิดถึงเป็นจังใดว่าซี่เนาะแล้วก็หลายๆคำถามที่ Baotiengkham ได้เตรียมมาไว้ดังที่ท่านผู้ชมหันอยากรู้นะเนาะเป็นจังไดก็ฝากท่านผู้ชมติดตามชมไปพร้อมๆกับ Baotiengkham ได้เลยอ่าเนาะบัดนี้ Baotiengkham ก็ได้มาฮอดเฮือนของน้องคูณเนาะซึ่งก็สิได้มาเฮ็ดเป็นคลิปถามตอบเนาะกับน้องทั้งสองคนหั้นนะว่าเรื่องราวสิเป็นอะไรก็สิได้เริ่มจากคำถามทวิตเนาะอ่าซึ่งคำถามนี่ก็สำคัญเนาะสิได้ถามกับน้องๆทั้งสองคนนะว่าอ่าพวกน้องพบกันครั้งแรกอยู่ไสครั้งแรกเลยที่ที่ได้พบกัน
ไปตอบเอาตอบ พบพบครั้งแรกตอนที่ไปเซ็งไปเซ็งจบชั้นมปลายมเจ็ดนี่แหละ
อ๋อ
เห็นอยู่ที่โรงเรียนมปลายนากาย
เออ
พบฮักครั้งแรกที่มปลายนากาย
โอ้คักอยู่ได้เนาะเออมาสอบเสัง
ตอนที่ไปสอบเสังจบชั้น
ซึ่งคำถามแรกกะเพิ่นก็ได้ตอบแล้วเนาะคือเพิ่นได้มาพบฮักกันอยู่โรงเรียนมปลายเนาะมาสอบมเจ็ดเนาะตอนนั้นเนาะ
โดย แม่น
อ่าความรู้สึกครั้งแรกเลยที่น้องเห็นนะน้องเห็นสาวน้องนี่อ่ารู้สึกแนวใด
ครั้งแรกที่ได้เห็นก็
เออ
รู้สึกว่าคือแบบมหัศจรรย์นี่แหละ แบบมันมันเห็นเดียวครั้งแรกเลยแบบด้วยความบังเอิญเหรอบ่หรือว่ามันหยังนี่นะแบบมาเฮ็ดให้เห็นหรือแบบ
อืม
ได้มักเลยหั้นนะมันแบบรู้สึกปลื้มใจดีใจแรงที่แบบบ่เคยมีมาก่อนนะแบบเคยเห็นมานะ
อืม
ตามที่ได้พบมาในนั้นนั้น
อืม คือกับอันมีอันน่ะกามเทพยิงลูกศรซะเลยเนาะ
อืม
<laughs> อ่าน้องสาวได้น้องนอมได้อันน่ะตอนเห็นบ่าวคูณครั้งแรกนี่รู้สึกแนวใดช่วงนั้น
เห็นก็รู้สึกว่ามักเลยนะ
มักเลยปิ้งเลยแม่นบ่
จริงเลย
<laughs> เนาะอันนั้นคือเพิ่นเพิ่นเห็นกันแล้วเพิ่นก็มักแล้วเนาะบัดนี้ไปเริ่มร่วมกันตอนใด
ตอน
ไปเริ่มเริ่มร่วมกันในเรื่องนี้ตอนใด
ตอนแล้วแล้วเสียง
แล้วสิ่งแล้ว
ได้เสียงแล้วก็อันเซตเซตทางโทรศัพท์เอาโทร
อ๋อไปขอเบอร์กันตอนไหนบัดนี้ <laughs> ถามถามจี้มันแน่นอนท่านผู้ชมเนาะไผขอไผก่อนอีกแน่เนาะ
โทรทาง
<laughs> เออเออถามคำถามนึงก่อนไผขอไผก่อนตอนนั้นมันไผขอก่อน
สนอม
สนอมขอก่อนโอ้อยากมักจังซี่แหละเนาะท่านผู้ชมเนาะมักจังซี่แหละเออให้มันได้นั่นนั้นแหละให้มันได้จังซั่นแหละบัดนี้หลังจากอันเพิ่นขอเบอร์ขอเบอร์น้องเนาะแล้วน้องเฮ็ดอะไรให้เลยเจ้าก็ได้เนาะให้เลยบ่หรือว่ายังลิ้นโตก่อน
แฟนนี่เลย ก็บ่แม่นขอเบอร์ได้แบบเพิ่นขอนำหมู่เพิ่นนะ
อ๋อ
แล้วแชตทักมาหั้นนะ
บ่แม่นอันเห็นนำเพจหั้นนะเขาเอาลงเพจเฟซนี่แล้วก็เซตเซตมา
อ่า ลองลองแอดไปลองเบิ่งเนาะ
โดยลองแอดลองไปเบิ่งแล้วก็เพิ่นก็เว้ามา
เออ โอ้เพราะว่าเฮาเฮาปิ๊งอยู่แล้วเนาะ
<laughs> แล้วก็โทร โดย
เฮาปิ๊งอยู่แล้วแล้วเฮาก็เฟซมันจังไหนวะเนาะ <laughs> โอ้เห็นเห็นอ่าเฟซน้องคุณนี่นะหมู่
โดยแบบเพิ่นหมู่เอาลงเพจแล้วก็
อืมเพราะว่าน้องก็มีเพื่อนเฟซของหมู่อยู่แล้วเนาะ
แม่น
แชทมาคำแรกเว้าแนวใด
สบายดี
สบายดีซื่อๆเนาะน้องได้สบายดีเพิ่นบ่
โดย
โดย
น้องก็ตอบโดยซื่อๆ
สบายดี ก็สบายดีนะ
โอ้โอ้แล้วแล้วแนวใดต่อบาดนี้แล้วแล้วแชทแนวใดอีกบาดนี้คำถามที่สอง
ก็ถามสนอมแหล้วเนาะ
เจ้าถามเลยบาดนี้เนาะ
ได้แม่ถามมีแฟนแล้วบ่แบบนะประมาณแบบ
โอ้ โอ้สำคัญสำคัญสำคัญตองสำคัญเนาะเจ้าตอบเพิ่นว่าแนวใดเพิ่นถามว่ามีแฟนแล้วบ่
ยังว่าว่า
โอ้โสดเนาะโสดสนิทเลยแม่นบ่
อืม
วันนี้ความรู้สึกเอ่อที่ว่าอยากรู้จักกับสาวนอมขึ้นมานี่ในตอนไหนในตอนนั้นเลยบ่หรือว่า
ก็ในตอนที่พบเลย
ตอนพบ
ตอนที่พบอยู่อยู่โรงเรียนหั้นนะหลังจากพบแล้วก็สิมีแชตมาอีกรอบหนึ่งแล้วว่าไปลิ้นหั้นนะสิมีไปลิ้นนำ
อืม อืม
อยู่เรือน
หลังจากเส็งแล้วนี่เฮาเฮามาใช้เวลาเส็งอะจักวันกว่า
สาม
สามวัน
สาม สิบแปด สิบเก้า สามสิบ
โอ้ความรักนี่มันเกิดขึ้นไวเด้อท่านผู้ชม
หลังนั้นก็ที่ห้าวันที่ห้าวันที่ห้าหรือหรือที่สี่เดือนเดือนแปดแล้วจั่งได้ออกมาลิ้นหั้นนะหลังจากสอบแล้วหลังจากเพิ่นก็ลงมาบ้านแล้วก็สอบ
สามวัน อืม หลังจากสอบแล้วแหละหนอมเมื่อบัดนี้เนาะ
โดย
โอ้บัดนี้เฮ็ดอะไรรู้สึกอะไรตอนตอนหนอมเมื่อ
ก็รู้สึก
ทำอิดนี่ ใจหายวาบเลยแม่นบ่
แม่นแหละ รู้สึกเป็นห่วงเป็นใยหั้นแหละ
อ๋อ
แบบ คนคนหนึ่งที่มาไกลนะ
อืมผู้หญิงตัวน้อยๆเนาะเดินทางข้ามภูข้ามผามาสิ่งบัดนี้สิได้กลับบัดนี้เนาะคือกลับขึ้นไปเมื่อบ้านเพิ่นน่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เลย เออก็รู้สึกเป็นห่วงแหละเนาะบัดนี้ขึ้นไปแล้วบ่ได้โทรหากันเลยได้เนาะบัดนี้เนาะจักเดือนจักเดือนจังจนอ้ายพาขึ้นพุ่นบ่หรือว่าแนวใด
แม่นแหละ เดือน
บ่ได้โทรเลย
เดือนปลายแม่นแหละ
บ่ได้โทรหากันเลย
โทรอยู่ โทรก็
โทรจัก
เทื่อหนึ่งสองเทื่อแหละ
โทรจักครั้งเออสองเทื่อเนาะคือในนี้เนาะท่านผู้ชมหลังจากที่น้องทั้งสองคนหั่นได้คบกันแล้วเนาะหลังจากที่เพิ่นเซ็งแล้วเพิ่นละกลับเนาะเพิ่นกลับแล้วแหละบัดนี้อ่าก็บ่ฮู้ว่าน้องชายนี่ทักมาหา Baotieng คำได้แนวใดเนาะว่าอยากไปนำนั้นเนาะตอนนั้นนั่นเฮาเฮาเฮ็ดได้ก็เฮาจังได้ไปนำกันหั้นนะ
ก่อนจะไปก็
อืมก่อนจะไป
แบบมีความรู้สึกแบบสนใจอะนะ แบบคลิปที่แบบ
อ้ายเคยไปเนาะ
อ้าย อ้ายเคยไป เคยไปผ่านมาในจุดบ้านตองนั้น
อื ม อืม
หรือว่าแนะนำเส้นทางแถวนั้น แล้วมีความคิดว่าตัวเองก็ลมผู้สาวหั้นแหละ
อ่า เออเราน่าจะรู้เนาะ
แล้วก็อยากไปนำเลยหั้นนะ ขอขึ้นไปนำอ้ายหั้น
อืม อ่าเนาะคือ Baotieng คำก็เตรียมจะขึ้นไปเวียกอยู่แล้วเนาะพอดีน้องชายนี่ขอขึ้นไปนำ Baotieng คำก็บ่มีหมู่อยู่แล้วก็เลยเอาอ่าน้องคูณนี่ไปนำเนาะก็จึงเกิดเป็นคลิปมาพาบ่าวคูณไปหาผู้สาวบ้านตองครั้งแรกเนาะก็เป็นที่อ่าเรียกร้องเป็นที่สนใจของท่านผู้ชมหมดทุกคนระหว่างความฮักของคนสองคนที่อยู่ไกลกันเนาะอยู่บ้านป่าบ้านดงก็ยังไปหากันหั้นนะเนาะและอีกคำถามหนึ่งที่เอ่อคนสนใจหลายๆเนาะเพิ่นอยากรู้ว่ามื้อใดเฮาสิมีงานแต่งเออตัวนี้สำคัญเนาะตัวนี้เนาะเป็นคำถามที่ตรงๆเลยแหละเนาะเออตัวนี้ได้ร่วมกับพ่อแม่ไว้แล้วบ่ตัวนี้
ก็ ก็ยัง ก็ยังบ่แน่ใจเลย
ยังบ่แน่ใจเนาะขึ้นกับผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
โดย โดย เพราะว่าเราก็จะมักเนาะ ยังบ่รู้ว่าพ่อแม่ยังสิคิดแนวใดหั้นนะ ว่า
คิดอืมคิดว่าพ่อแม่เพิ่นนี่ก็สิมักท่านผู้ชมเพราะว่าทางพุ้นนี่พ่อแม่ทางพุ้นนี่ก็โอเคแหละเว้าถึงคำไปเบิ่งนี่ก็เพิ่นก็บ่ได้ห้ามหยังหั้นนะเนาะทางนี้เพิ่นก็บ่ได้ห้ามหยังเท่าแต่ว่ารอเวลาแม่นบ่
แม่น
รอเวลาซื่อๆเนาะก็ฝากนำเนาะท่านผู้ชมฝากติดตามเรื่องราวความฮักดีๆของน้องทั้งสองคนต่อไปเนาะหวังว่าน้องทั้งสองคนคงจะสมฮักสมหวังกันนั่นแหละเนาะ ก็ขออวยพรให้น้องทั้งสองก็สมหวังตามความมุ่งมั่นปรารถนาแหละ คิดว่าบ่มีหยังมาขวางกั้นความฮักดีๆที่พวกน้องสองคนมีให้กันดอกเนาะ แล้วในเรื่องราวความฮักดีๆนั้นบ่าวคูณก็ได้มีบทเพลงเพลงหนึ่งจากใจของบ่าวคูณเองนั่นแหละเนาะ ซึ่งเพิ่นได้แต่ง ได้แต่งขึ้นมาแล้วก็ได้ขับฮ้อง อยากขับฮ้องให้สาวหนอมฟังเป็นครั้งแรกเนาะ อันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมติดตามรับชมรับฟังเพลงนั้นกับบ่าวคูณและน้องหนอมได้เลยเนาะ เอา
สบายดีเนาะ มีเพลงหนึ่งเพลงเป็นเพลงที่แต่ง แต่งหากันแล้วได้สี่ห้ามื้อนี้ พอดีแบบมาพบแฟน ขึ้นมาจากบ้านตองแล้วมาหาแฟนที่บ้านหนองบัวคำนี่ก็เป็นคืนที่ว่าอยู่นำกันแล้วก็แต่งเพลงให้กันเลยเป็นมอบ มอบความรักดีๆผ่านบทเพลงให้กันแล้วก็ซึ่งแนวใดก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนมาฟังเบิ่งกัน โอ้สาวน้อมนวลน้องช่างงามอีหลี ตั้งแต่มาพบเจ้านี้ สุดที่ดีใจเหลือหลาย คงเป็นบุญสองเฮาสร้างมาจึงได้พอกัน หากสองเฮานั้นเป็นพรหมลิขิตขึ้นมา เจ้าสาวบ้านตองอยู่เขตภูดอยอ้ายก็ยินดี ได้ฮักกับสาวน้อมคนนี้ คุณสุที่ดีใจเหลือล้น จะฮักษาไว้ ขอสัญญา สิฮักสาวน้อมนี่นา จะฮักตลอดไป สาวบ้านตองสาวน้อมนี่งามอีหลี ได้ฮักกับเจ้าวันนี้ ช่างมีบุญวาสนา บ่นึกบ่ฝัน ว่าสองเฮาสิได้พอกัน คงเป็นบุญสัมพันธ์ หรือว่าชายแดนหัวใจ ต่อจากนี้ไป จะมีแต่เจ้าผู้เดียว ขอฮักเดียว มีเพียงสาวน้อมนี่นา ขอปฏิญาณ ด้วยใจของคุณคนนี้ ว่าจะมีสาวน้อมเพียงผู้เดียว เจ้าสาวบ้านตองอยู่เขตภูดอยอ้ายก็ยินดี ได้ฮักกับสาวน้อมคนนี้ คุณสุทธิ ภูมิใจเหลือล้น จะฮักสาวไว้ ขอสัญญา สิฮักสาวน้อมนี่นา จะฮัก ตลอดไป สาวบ้านตองสาวน้อมนี่งามอีหลี ได้ฮักกับเจ้าวันนี้ ช่างมีบุญวาสนา บ่นึกบ่ฝัน ว่าสองเฮาสิได้พอกัน คงเป็นบุญสัมพันธ์ หรือว่าสายแนนหัวใจ คงเป็นบุญสัมพันธ์ หรือว่าสายแนนหัวใจ คงเป็นบุญสัมพันธ์ หรือว่าสายแนนหัวใจ